ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
โรงพยาบาลบางพลีฝากข่าวประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ จะจัดฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งตามชนิดวัคซีนที่ได้รับจัดสรร โรงพยาบาลบางพลีศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ จะจัดฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งตามชนิดวัคซีนที่ได้รับจัดสรรดังนี้ หนึ่ง วัคซีนซีโนแวคสำหรับผู้ที่จองวัคซีนระบบหมอพร้อมในกลุ่มประชาชนทั่วไปตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี สอง วัคซีนแอสตราเซเนกาสำหรับผู้ที่จองวัคซีนระบบหมอพร้อมในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ที่มีโรคเสี่ยง เจ็ด โรค และเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคโควิด ทั้งนี้ก่อนรับวัคซีนควรศึกษาข้อมูล หลังจากฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือบ่อยๆ ยังต้องเว้นระยะห่าง ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ป้องกันโรคติดต่อทุกครั้ง ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด